สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เค็มนะคะ เป็นไข่เป็ดค่ะ เป็นไข่เค็มแบบแห้งค่ะ ซึ่งคลิปอันนี้ดิฉันเคย ปล่อยคลิปไปในกลุ่มคนรักสวนและครัว แล้วก็มีผู้ไปทำตามแบบนี้ก็ได้ผลดี แล้วก็เป็นเอ่อเราสามารถกินแบบไข่ดาวได้นะคะ ถ้าเราไปซื้อไข่เค็มตามร้านเนี่ย เราก็ได้กินเฉพาะไข่เค็มที่เป็นต้ม นอกจากเราสั่งตรงมาจากไชยาตรงโน้นนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นลักษณะที่ ใช้เกลืออุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ไข่เป็ดอันนี้ดิฉันซื้อมาลูกละห้าบาท เป็นไข่สด หลังจากซื้อมาแล้วเราต้องไปล้างทำความสะอาดเอ่อให้ให้ให้เปลือกนี้สะอาดค่ะ ไม่เลอะนะคะ นี่นี่คือยี่สิบฟองค่ะ วันนี้ดิฉันใช้ แล้วสิ่งอีกอันนึงคือน้ำส้มสายชูกลั่นค่ะ แบบนี้เอ่อจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะอันนี้คืออีกอย่างหนึ่ง อีกอันนึงก็เกลือเป็นเกลือป่นนะคะ อันนี้เกลือป่น ใช้เกลือป่นแบบนี้ดีที่สุดค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนจะทำอย่างไรนะคะ หลังจากที่เราเตรียมไข่แล้วนะคะ ดิฉันก็จะเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในภาชนะอันนี้นะคะ ก็พอประมาณนะ เราก็จะแช่ทีหนึ่งสักห้าฟองนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะจับเวลาก็ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ประมาณหนึ่งนาที ถ้ามากกว่านั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าการใส่น้ำส้มสายชูเนี่ย มันจะทำให้แทรกไปในเปลือกไข่และทำให้เปลือกไข่บางนะคะ ที่จะสามารถ ใส่เกลือลงไปได้นะคะ หลังจากที่เราไปคลุกเกลือเนี่ยค่ะ นี่เราจะแช่ประมาณอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้บอกห้าฟอง ตอนนี้กี่ฟองแล้วครับ
อ่ะเผื่อเผื่อไปไม่ห้านะคะ เผื่อไปให้จม แค่นี้เดี๋ยวจับเวลาสักหนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ
อ่ะระหว่างนี้ลองพูดข้อดีของการทำไข่เค็ม
เดี๋ยว ค่ะ ทีนี้การทำไข่เค็มมันก็เป็นข้อดีว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้ ทำเจียวเขาเรียกไปทำไข่ดาวได้ค่ะ ไปทำไข่ดาว ก็ประมาณสัก สามสี่ วันเราก็เริ่มทำไข่ดาวได้นะคะ เจ็ดวันหรือมากกว่านั้นเราก็ไปต้ม ซึ่งไข่ขาวก็จะจะไม่เค็มมากค่ะ แล้วก็ไข่แดงก็จะเป็นสีแดงสวย อันนี้เคยทำมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนนี้แช่ประมาณสัก หนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาที
อันนี้ไม่ต้องให้ท่วมเหรอครับ หรือว่าอันนี้ก็ได้
ก็ข้อนี้เราก็กลิ้งไปค่ะ กลิ้งไป
อ๋อ
มันก็ท่วม แต่เมื่อก่อนนี้ดิฉันใช้อาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะนะ อันนี้ยืดหยุ่นได้เราง่ายๆค่ะ การทำไข่เค็มแบบนี้ง่ายมากๆนะคะ เรา เราทำแล้วเราก็เก็บไว้นะคะเราสามารถเอามากินได้ตลอดนะง่ายๆเราไม่ต้องสมัยก่อนเราต้องต้มน้ำเกลือค่ะนะมันก็แช่เป็นน้ำเกลือในก่อนสมัยก่อนนะสมัยนี้เราก็ทำแบบนี้ง่ายๆนี่ก็ประมาณ
ได้ละ
อ่า
เกือบหนึ่งนาทีครับ
นะคะ อ่าโอเคหลังจากนั้นนะคะเนี่ยระหว่างนี้เราแช่ไว้นะคะเราก็ตักเกลือใส่ภาชนะ นะคะ ก็ประมาณนี้ นะแล้วเราก็หยิบไข่ไข่เป็ดที่เราแช่น้ำส้มสายชูนี่จะเห็นว่าเปลือกมันจะสักๆนะคะเนี่ยสักๆมันจะไปกัดเปลือกนะคะแล้วเราก็ไปกลิ้ง เนี่ยค่ะกลิ้ง จับ ให้เกลือเกาะ ให้เกลือเกาะตัวไข่ เนี่ยค่ะเกาะประมาณนี้เนี่ยเกาะ ค่อนข้างหนาขึ้นหน่อยนึงนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็มาวางในภาชนะอันนี้นี่วางไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอามาทีละใบค่ะกลิ้งไปอย่างเงี้ยง่ายมากค่ะง่ายมาก แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพอเราทำเสร็จเราก็เก็บแล้วก็เขียนวันที่ไว้ นะ นี่ค่ะเราก็กลิ้ง ความเปียกของไข่มันก็จะเกาะ ทำให้เกลือเกาะไข่ค่อยๆวางค่ะนะคะ เกลือน้อยไปเดี๋ยวเราก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ
อันนี้คือเราเรียงให้เต็มไอตัว
ค่ะเรียงลงไปในนี้
กล่องได้เลย อ๋อครับ
เรียงไปอันนี้ดิฉันทำเอ่อยี่สิบฟองค่ะวันนี้ ฟองละห้าบาทเองค่ะถ้าเราไปซื้อนะคะตกฟองละเจ็ดบาทแปดบาทบางทีถ้ายี่ห้อดังๆใบหนึ่งเป็นสิบบาทเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียงอย่างนี้ไข่เจ้านี้ที่ดิฉันซื้อมาเนี่ยเป็นไข่แดงดีจังเลยค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาดูกัน ว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะคะ เคยตามทำแล้วทุกคนก็ติดใจหมดเลยค่ะความเค็มของเอ่อตัวไข่ขาวนี่มีไม่มากแต่ถ้าเราเอ่อ เค็มได้ที่เนี่ยถ้าสมมติเราทำไปเจ็ดวันสิบวันแล้วเค็มได้ที่เนี่ยเรามาต้มหมดเลยแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ไว้ทานได้ตลอดค่ะ เราเราจะไม่ปล่อยไว้แบบนี้จนเป็นเดือนนะคะไม่งั้นมันความเค็มมันจะเข้าไปเยอะเกินไปค่ะ นี่ค่ะ
เท่าที่เคยทำมาความเค็มที่พอดีไม่เค็มจัดนี่คือประมาณกี่วันนะครับ
ก็ประมาณเอ่อเจ็ดถึงสิบวันช่วงนั้นค่ะ ถ้าเลยกว่านั้นจะเค็มมาก
อืมถ้าอยากเค็มน้อยหน่อยก็ห้าวัน
แต่ถ้า ห้าวันเราก็ทำเป็น ไข่ดาว
ไข่ดาวเค็มเนาะ
อ่าไข่ดาวอร่อยอันนี้นะคะ
อ๋อ แล้วอันนี้เราต้องเก็บในตู้เย็นไหมครับ
ไม่ต้องค่ะไว้ข้างนอกค่ะ
อืม
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะอันนี้ผมยังเป็นไข่ดิบอยู่ เกลือก็จะแทรกซึมเข้าไปในนี้ตลอด เวลาที่เราหมักไว้ค่ะ
อ่าแล้วเราต้องมีต้องใช้กล่องที่มีมีฝาปิดแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องมีฝาปิดค่ะ ถ้าฝาไม่
อืม
ถ้าไม่ปิดฝาบางทีอาจจะทำให้หล่นแตกได้ เราปิดฝาแล้ววางไว้ ที่ธรรมดาอุณหภูมิธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ คลุกคลุก
ก็เหมือนคล้ายๆที่เขาใช้เกลือผสมดินสอพองแล้วก็
ใช่แบบคล้ายๆแบบนั้นดิฉันเคยไปดู
คล้ายๆเลยอืม
ทำไข่เค็มชัยยาเขาใช้ ดิน เหมือนกับดินจอมปลวกค่ะดินจอมปลวกแล้วก็ไปคนกับเกลือแล้วก็ไปกลิ้งกลิ้งก็คล้ายๆแบบนี้เลย
อืม ที่ดำ
แล้วพอไม่ใช่หลังจากกลิ้งด้วยด้วยดินเหนียวหรือดินจอมปลวกแล้วก็เข้าไปคลุกพวกแกลบดำอีกทีหนึ่งนะแบบนั้นนะคะแบบนั้นก็มันจะยุ่งยากอีกนิดนึงเพราะหาวัสดุยากอันนี้ใกล้ตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาแช่อีกนะคะแล้วเดี๋ยวจับเวลาอีกก็เป็นอันว่าการทำไข่เค็มเราง่ายๆค่ะ
ๆอ๋อ อ๋อ อ่าใช่
ง่ายๆแล้วลองทำมาหลายรอบแล้วนะคะเอ่อในกลุ่มคนรักสวนและครัวที่เป็นกลุ่ม มีคนทำตามหลายคนก็ประสบความสำเร็จและก็ชอบกันค่ะแบบนี้เนี่ยเราก็จะแช่ไว้ก็ประมาณห้านาทีนะคะอันนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูขั้นขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ ค่ะนี่แหละค่ะเป็นผลงานของเราที่ทำเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นทั้งหมดยี่สิบฟองนะคะเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทอันนี้รวมทั้งน้ำส้มสายชูเกลือน่าจะไม่เกินยี่สิบบาททั้งหมดนี้ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตกก็ลูกละหกบาทนะคะหลังจากที่เราทำอย่างนี้เรียบร้อยเกลือเหลือเราก็โปะโปะลงไปแล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้เราก็ปิดฝาเรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ไว้เรียบร้อยเราจะได้รู้ว่าเราเริ่มทำวันนี้นะคะก็เป็นอันว่า ขั้นตอนง่ายๆการทำไข่เค็มของเราเนี่ยเสร็จแค่นี้เองนะเมื่อกี้ก็ เบ็ดเสร็จแล้วไม่กี่นาทีเองนะคะเราก็ถือว่าเป็นอาหารอย่างหนึ่งที่เราไว้รับประทานอร่อยๆกับข้าวต้มนะคะง่ายๆง่ายๆเลยนะคะขอฝากผลงานของเราด้วยนะคะอันนี้ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ